แสงดาวพร่างพราวฟากฟ้า
ร้องให้เต็มเสียง
สายลมพัดพา หนาวเหน็บอุราหมองไหม้
หนาวเย็น
หนาวเย็นชื่นฉ่ำชอกช้ำทรวงใน
หนาวเหน็บ
หนาวเหน็บเพียงไหน อกต้องหวั่นไหวใจตรง
มองทิวเขา
เหม่อมองทิวเขายาวเหยียดเสียดฟ้า
หม่นหมอง
หม่นหมองชีวา ทุกคราเห็นข้าขื่นขม
ทั้งเหนื่อย
ทั้งเหนื่อยทั้งอ่อนสะท้อนอารมณ์
ปวดร้าว
ปวดร้าวระบม
ร้องให้เต็มเสียง
ทุกข์ตรมหมดสุขทุกวัน
มองเห็นดง
มองเห็นดงโกงกาง ทุกข์ประดัง พาใจให้ไหวหวั่น
ไม่อยากจะมอง
ไม่อยากจะมองให้หมองชีวัน
พาใจฉันสั่น
พาใจฉันสั่น หวิวหวั่นวิตกอกกลัว
เหม่อมองทะเล
เหม่อมองทะเลว้าเหว่หนักหนา เห็นน้ำกับฟ้า พาให้จิตใจนึกกลัว
คลื่น
เห็นคลื่นซัดสาดหาดทรายไปทั่ว แม้น่าเวียนหัว นึกกลัวว่าจะอาเจียน
มองเห็นดง
มองเห็นดงโกงกาง
ประดัง
ทุกข์ประดัง พาใจให้ไหวหวั่น
ไม่อยากจะมอง
ไม่อยากจะมองให้หมองชีวัน
พาใจฉันสั่น
พาใจฉันสั่น หวิวหวั่นวิตกอกกลัว
มองทะเล
เหม่อมองทะเลว้าเหว่หนักหนา เห็นน้ำกับฟ้า พาให้จิตใจนึกกลัว เสียงคลื่นซัดสาดหาดทรายไปทั่ว แม้น่าเวียนหัว นึกกลัวว่าจะอาเจียน